SUZUKI CIAZ นะครับ ตัวนี้เป็น ECO Car ไม่กี่เจ้าที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,250 ซีซีเหมือนรถอะไร คุ้นไหม <laughs> มีคนเคยถามผม ระหว่าง Nissan Almera กับ SUZUKI CIAZ ถ้าเป็นคุณจะเลือกอะไร สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคารวันนี้เรามากับ SUZUKI CIAZ นะครับ ตัวนี้เป็น ECO Car ไม่กี่เจ้าที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,250 ซีซีตัวนี้เป็น Ciaz โฉมปัจจุบันหรือเขาเรียกว่าโฉม Minor Change นะ ตัวนี้เป็นตัว GL มาพร้อมกับชุดแต่ง S Sporty เราจะเห็นบ่อยนะ ถ้าเป็นรถบรรดา Eco เนี่ย ค่ายเนี้ยจัดสวย ทรงสวย เสียดายอย่างเดียว ล้อกระทะ ซื้อมาเสร็จก็ไปเปลี่ยนจ้าตัวนี้มาพร้อมกับไฟลูกแก้ว นี่ไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับ แต่ไม่มี fog lamp กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสี piano black สีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้ตัว S หรือ Suzuki ไว้ ด้านบนด้านล่างจะเป็นขอบโครเมียมให้เลยนะครับ แล้วก็ชายล่างเป็นสเกิร์ตที่แต่งมาเรียบร้อยแล้วอยู่ไหนวะอยู่นี่โอเค นี่เลยจ้า ไฟละงามกิฟมีคนเคยถามผม ระหว่าง Nissan Almera กับ SUZUKI CIAZ ถ้าเป็นคุณจะเลือกอะไร ผมบอกว่ามันดีกันคนละอย่าง แต่อย่างหนึ่งเลยที่2คันนี้มีคล้ายๆกัน นั่นคือห้องโดยสารแต่เขาไม่ได้โฆษณาห้องโดยสารว่าเขากว้างขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ
Okay.
มาดูแม็กล้อกระทะ ส่วนใหญ่ล้อกระทะจะเป็นประมาณ 15 นิ้วนี่185 65 R15 เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูด้านท้ายนะคุณผู้ชมนึกเลยว่ามันรถมันเหมือนรถอะไรตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตรงนี้แคบกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตัวประหยัดไม่ต้องหวังเรื่องของกิเลสเพราะมันใช้เป็นสวดคีย์เหมือนรถอะไร คุ้นไหม <laughs> ตัว H ตัว H ไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับยังไม่เป็น LED
Okay.
มุมนี้นี่ใช่ <laughs> นี่คุณขึ้นอย่างนี้คุณขึ้นอย่างนี้แล้วคุณเห็น <laughs> เหมือนปะเฮ้ยเหมือนปะ แล้วก็เป็นไม่กี่รุ่นอีกนะที่ให้ที่เปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยตรงนี้ให้เปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้มาแล้วมันเปิดไม่ได้วะที่เปิดฝากระโปรงท้ายจะอยู่ด้านนี้นะเป็นไม่กี่รุ่นที่ให้มานะครับตัวนี้มีแต่งสเกิร์ตมาด้วยของ S Sporty ทำสเกิร์ตแบบทรงที่ราบไปกับขอบฝากระโปรงเลยไม่ยกขึ้นมานะทำเป็นตูดเป็ดคล้ายๆตัวบังเกิลอ่ะของ Chris Bangle นะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยคืออย่างเงี้ยแล้วก็มีแบชโลโก้ของ SUZUKI CIAZ ด้านล่างเป็นท่อคู่วงเล็บหลอกทั้งคู่โอเคเดี๋ยวมาดูโอ้โห
Okay.
แดงมาเลยอ๋อเขาหุ้มนี่นะเขาครอบนะแค่ครอบเฉยๆเขาบอกเดินเป็นเบาะผ้า โอ้คนเจ้าของเดินรักษารถนะตัวนี้กว้างดูคุณดูเขาเอนเบาะมาดิเนี่ยผมยังนั่งสบายเลยดูดิอ่ะนั่งแบบธรรมดาสามัญชนเขาหน่อยเป็นไงกว้างวะกว้างเนี่ยผมอย่างนี้เลยนะนี่ดูสะโพกนะ ปัง ยังเหลืออีกกำปั้นกว่า กว้างจริง แต่โอเค เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้บอกว่าความเหมือนที่แตกต่างของ Nissan Almera กับตัว Ciaz เนี่ย นั่นก็คือเครื่องยนต์ Nissan Almera เครื่อง 1,200 3 สูบ ตัวนี้เครื่อง 4 สูบ 1,250 cc นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านห้องโดยสารกันนี้ไอห้องฝั่งคนขับกันนิดนึงมา
Okay.
แผงประตู เฮ้ย มีด้านมีบุ soft touch ให้นิดนึง เราเคาะเลย เราเคาะรอเลย อันนี้ก็ soft touch นิดนึงนี่ตรงนี้นิดนึง ด้านล่างนี่ไม่ต้องพูดถึง ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะ แต่พับไม่พับไฟฟ้า เสร็จแล้วล็อกกระจก one touch auto ให้ 1 บาทที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดาที่วางของ ตัวนี้วัดรอบแบบอนาล็อกมีดิจิตอลนิดนึงพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ตัวนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนจอเป็นจอ Android มาให้แล้วนะครับก็แอร์เป็นหมุนมือเกียร์ออโต้ PRND พร้อมปุ่มสปอร์ตอยู่ด้านนี้ PRNDL เบรกมือเอ้ยตัวนี้มี park sensor ให้ด้วยนะเนี่ย ราคา 409,000 บาทกับ Suzuki Ciaz 1.25 GL ปี 2022 มาอยู่ที่ 34,616 โล สนใจติดต่อที่เบอร์ 095-078-0798 Line @caron นะครับ QR code caron มีให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณน้องซุป น้องพีที่สละเวลามาถ่ายรีวิวให้ ขอบคุณทีมงานตัดต่อคุณภาพไม่ว่าจะเป็นน้องโม น้องโก น้องกาโต้ และปกสวยๆจากน้องโบด้วยนะครับ วันนี้ผมอองคาออนขออนุญาตลาไปทำคลิปต่อไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เยี่ยว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บริษัทคาออนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงานกับเรานะคะ คิดว่าท่านมีความสามารถในการขายรักในงานบริการนะคะชอบในการขายนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์จากป้ายแดงนะคะ ที่ปรึกษาการขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0950780798 นะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีรายได้มากกว่า 300,000 บาทแน่นอนนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครมีความสามารถเรียนเชิญเลยค่ะ มาร่วมงานด้วยกันค่ะ